5ดาบมาเลย มีกำแพงทะเลาะกันห่างกันสักพักนะคะสำหรับบางคู่ แอบส่องแอบดูนะคะ มีอะไรเก็บซ่อนความรู้สึกใส่หน้ากากเข้าหากัน โชคชะตา แต่การเจอกันของคุณกับเขามันเป็นการนำพาโชคชะตานะ แล้วก็มันมีการสื่อสารถึงกันนะคะ จริงๆอยากเจอกันอยากเฉลิมฉลอง หรือคุณอาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันก็ได้ ถ้าห่างไกลกันอยากจะกลับมาคืนดีกันกลับมาหากัน เขาคิดถึงคุณแน่นอนโดยเฉพาะก่อนตอนกลางคืนนะคะ เมื่อคืนอาจจะฝันถึงคุณด้วย เขาอยากชวนคุณไปเที่ยว อยากชวนคุณไปเจอเพื่อน เจอสังคม อยากพาคุณไปสถานที่ที่เคยไปด้วยกัน อยากง้อขอคืนดี อยากขอโอกาส อยากปรับความเข้าใจ เขากำลังหาวิธีที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น สนุกสนานขึ้น มีความสุขขึ้น เขาพยายามส่องดูคุณนะ ใจนึงอยากโทรหาคุณด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าจะโทรหาคุณดีไหม ไม่รู้ว่าจะติดต่อคุณดีไหม หรือเขากำลังรอเรื่องของโชคชะตาที่จะนำพาให้มาเจอกัน หรือกำลังขอความช่วยเหลือจากเพื่อนด้วยนะคะ การเจอกันของคุณกับเขามันคือพรหมลิขิตเขาเชื่อแบบนั้น บางทีถ้าเขาหาวิธีเองไม่ได้ เขาอาจจะให้คนอื่นช่วย ให้เพื่อนช่วยนะคะ เพราะเขาเองเนี่ยคิดถึงคุณมาก มากๆเลยล่ะ แล้วก็อยากดูแลคุณ อยากทำให้คุณมีความสุข อยาก support ซึ่งกันและกันนะคะ เขาส่องดูคุณอยู่ ส่องด้วยความคิดถึงนะคะ แล้วก็กำลังวางแผนอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นด้วยนะ